ดีค่ะ วันนี้ ป้าลองเป็นดารานะคะ โดนสัมภาษณ์ไปกี่ช่องแล้วนี่วันนี้นะ <laughs> อันนี้ไทยรัฐนะคะตะกี้ช่องแปด ทำคลิปไม่ทัน <coughs> นี่ค่ะน้องอัพ ไทยรัฐทีวี พี่ตินี่ไม่มาให้เห็นเลยนะ ไปเฝ้าเจ๊ส้มโอ อ่ะยังยุ่งอยู่นะคะ เตรียมงานเข้าทิพย์รู้สึกว่าจะมีการมาสัมภาษณ์พระอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งพระอาจารย์ทั้งป้าลอง จากอ่าตะกี้ช่องแปดนะคะ อันนี้ก็ช่องสามสิบสอง ตอนนี้คือสัมภาษณ์ป้าลองอยู่ นะคะเดี๋ยวไปดูไปดูตรงอื่น นี่ น้องนักข่าว ครั้งครั้งที่สองแล้วนะคะ ป้าลองวันนี้ได้ออกทีวีสองช่องแล้วเป็นอย่างน้อย
ซาตะเก้า
นี่นะคะ หลังจากดูป้าลองออกทีวีสัมภาษณ์มาแล้วมาดูการตำ อันนี้คือถั่วเขียวเป็นบอปะบี
ทั่วเขียว
ถั่วเขียวนะคะตะกี้เมื่อกี้นี้แม่แหลมกลับไปอาบน้ำ แข่งฝน เปียกนะคะ กลับไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง มาทำงานต่อยังไม่เสร็จนะคะ เหลือเยอะมาก ฟักทองสองกะละมังยังไม่ได้นึ่ง
แล้วก็มัน มันป่านะนะยังไม่ได้นึ่ง
มันอ่อนน่ะยังไม่นึ่งเลยบ่
เออ
นึ่งคำๆเนี่ยก็กระยาดอกอันนั้นนะเอ็ดผลือมันยังไม่ต้องเอาห้าวเส มันอ่อนนะ
โอ้ยมันดูด
พระชะกระเบือนี่
นี่นะคะ
มันถ้าดูดเนาะ
จะนึ่งจะบดจะตำนะคะ ครกโบราณแบบนี้นะ
มันไม่กี่นะสากนี่ก็มันไม่มี แนวกี่
มันไม่มี มันไม่มีตรงมันจับนี้เนาะ
เออมันก็ไม่มีแรง
แม่ครัวก็ยังเหนียวแน่น
ถูกมันดูด
ผู้ใหญ่ เจ้าขึ้นไปบ้านบ่
โอ้ย
อันเฮ้ออันเขาไปเอาน้ำน้ำโค้กมาเนี่ย
ปั้นดูพื้นสะดา น้ำโคโค่
น้ำโค้กเฮินเจ้านั่นแหละเอามากินไง
เหรอ เอฟ ซี เลี้ยง
แม่แหลมนี่เลยเลี้ยง
เออ เอฟ ซี แม่แหลมเลี้ยงจะขวด
เอาสองขวด
โอ้ยทำไมเลี้ยงน้อยจัง
เอาละ
จิกู้ขี้เขียวเดี๋ยว
โอ้ยอยู่เซอร์แม่คำแซม
เอาเอาเพราะเลยนะ
อ่านแม่แซมแล้วเป็นลมสปอน
นั่น
เอาสปอนเซอร์บอกเพื่อเอาแน่
เซอร์ อ่า
เอาคู่คนอยู่บ่
อ่านยกมือ
นับมาจะคนนับมา
อ่านยกลายเลยยก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันใส่มันนี่คือ
เอาสปอนเซอร์เนาะ
อาสปอนเซอร์สิบขวด
เอาสปอนเซอร์สิบเอาเอาโค้กสอง
มันนี่อย่างก็ว่า มันที่เป็นน้ำหนาว
เออเออ
บ่ทันได้นึ่งบ่
จ้า เอาสปอนเซอร์สิ
แม่เขาเก็บไปหมดแล้วบ่
ฮัลโหล
มันก็คือมันนี่คือมันมันอย่างวะ
อันนี้เห็นอยู่หันกันแม่น
อันนี้มันแก้ว
เดียวกัน
บ่แล้วค่อยสิ
นะคะอันนี้มันเทศ
มึงค่อยบ่เคยกินจักเทื่อ
โอ้ยังมีทันได้นึ่ง
อ๋อยังไม่นึ่งอยู่บ่ละเมอแล้วบ่คะ
ฮะ
ละเมอแล้วบ่
ยังรถยังบ่มาฮับ
อันนั้นอันนั้น
เอามื้อนึงค่ะเห็นมีท่านได้นึ่งก็เอามื้อนึงโหลด
เอานึ่งไหม
เอาหลายๆโหลด
บ่แล้วค่อยจะฉี่มึงซื้อ
ยังจะได้นึ่งจากมวย
ยังไม่ทันได้นึ่งเลยมันอีเขิมนะ
มันเป็นอะไรซะหรอ
แซ่บค่ะ
มันแซ่บ แซ่บไรเมื่อวานหนึ่งดู
นึ่งแล้วก็
สองหน่วยมีเหลือ เอาถุงมาใส่โลดเรียกเอามือ ล่างให้เรียบร้อย
เมื่อแล้วก็ฝาดนึ่งเลย
เออ นึ่งใส่ข้าวสารบอก
มีแล้วนึ่งชั่วโมง
เมื่อเมื่อเช้ากล้องจะมัวนะคะคลิปก่อนในกล้องจะมัวเดี๋ยวเช็ดแป๊บหนึ่ง
หน้าแล้วก็นึ่ง
อ่าชัดแจ๋วนะคะวันนี้
ฝานคือนั้นเหรอ
ไปดูไปดูป้าลอง
ฝานม่นๆก็ได้ฝานม่นๆม่นๆม่นๆ
ผู้ช่วยเป็นยังไงบ้าง ผู้ช่วยหมดแรงเมื่ออาบน้ำยังหูจักว่าอันเห็นทมยกมีหืน หนึ่งน่าจะสองทุ่มนั่นแหละค่ะเฉพาะหนึ่งนี่ หิวข้าวแล้วล่ะผู้ช่วย อันนี้ถั่วนะคะเป็นหม้อใหญ่มาก เนี่ยค่ะถั่วดำ ครั้งแรกว่าจะจะบด อ่ะคือไม่ได้นะคะต้องเอามานึ่งแล้วก็ตำ ไปตามป้าดอน ไปตามป้าดอนมาออกทีวีสิบอก นี่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ฝั่งโน้นก็สัมภาษณ์นะคะวันนี้ดาราก็มี ค่ำแล้วนะคะยังไม่เสร็จ กลับมาที่เดิม เบิ่งแซม
เอานึงนี่ก็แม่น ชอบแจ้ง
โอ้ยนึ่งคักอยู่อันนี้นะหมุนอยู่ดอก
มีได้เนาะ
ตาม
ปีตะเก้านะนึ่งอันนึ่งมีอันนั้นคักเจ็ดเอ๋ยเปื้อมันฮอดมีอันนั้น
ต่ำใส่อย่างไรค่อยกระบุก
เอาอันนั้นปล่อยถูเอาในเด้อผู้ใหญ่
อันนี้นะเฮาเฮามาเฮามาคัก
แล้วก็ไปแล้วมื้ออื่นนี่ก็ไป
มันจนท่วมเราเป็นโทงอแล้วจะคักไม่คักแล้วจนปงงอแล้ว
นั่นล่ะ ถั่วเขียวนะคะแตกงอกนะพระอาจารย์มาเห็นแล้วอ้ายเอาไปนึ่งเป็นถั่วงอกแล้วนี่ คืองานมันเยอะนะคะคนคนน่ะต้องแยกกันไปทำหลายอย่าง
อันนี้ต้องละเอียด
อ่าแผนกหนึ่งก็ปลอกมัน ปลอกฟักทองปลอกอะไรต่างๆแผนกหนึ่งก็ไปทำ
เอาสามทุ่มพอได้อยู่นี่ก็
ไปทำอะไรนะ บายสี หลายแผนกผู้ชายก็ไปทำมะพร้าว
มะพร้าว
ผู้ชายก็มะพร้าวเนาะป้าบี
ก็ยกอะไรมาสนะทางเรียกมาทำไม
จากย้ายไปสิเลย
มะพร้าวบอกนั้นก็
แมน
เอามาลมดิ
ก็เป็น มันอ่อนเนี่ยยังไม่นึ่งเลยนะคะนี่
หัว
ถ้าทั่วแล้วนี่ก็ละไหวอยู่
ค่อยว่าจะ
เยอะมากนะคะนี่ อันนี้มันอ่อนทั้งหมดเลยค่ะนี่จะเป็นเมือก <laughs> ทั้งมะอึทั้ง มันนี่ค่ะ
อยากกิน
มอยังมีวางเฮอทั่วแล้วสะก่อน
เก่าที่ว่าบอก
เตานะพอแต่ไม่มีซึ่ง
ค่อยค่อย
หืม ซึ่งอันนั้นนะบอก
เออนะเอาตั้งแจ็คเลยนะแจ็คตัวนั้นนะไว้
เดี๋ยวเฮอเขาป่งซะก่อนค่อยเอ็ดมีปิ่นเฮอเจ้าของเขาไปเอ็ด สุกแล้วบ่ สุกไหม
มันต้องมาขล่นเอาไม้กระด้ามขล่นจักหน่อยน่ะนะสุกได้ละ
ก็เลยดิเทน้ำแข็ง
เทน้ำแข็งใช่น้ำแข็ง
มันฟันลาย เอาเอาเอาช้อนนะเอ้ยมาควัดเบิ่งนะ
เอ้ยเสือบาสุกแล้ว
เอ้ยมาสุกแล้วบ่เอ้ยมาสุกแล้วก็เราเอาไปที่
เอ้ยเสือบาสุกแล้ว
อยู่ตรงกลางมันสุกอยู่บ่
ถั่วเหลืองนะคะ อันนี้
สุกเลยเป็นบ่
น่าจะสุกนะ
สุกก็
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแจ๊ดซิม
บีบดูสิ
เละแล้ว
เอาเลย
เรียบร้อย ซิเลอผ้านั้นเท่า
ไอเชื่อชิเรือแบบนี้ ชิเรือหม้อใหญ่
เขาเขาเยอะมาขอมันนี่คือผู้บฮิปเอาเพื่อเขาหลายๆเอาไปมดกระตาโลด
เอาเลยเอาไปกระตาเลยค่ะ แยกอะดู แดงดีไหมแดงดีก่อนก่อนบักในไห้แล้วนี่
นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะ พรุ่งนี้บุญใหญ่บุญใหญ่บุญใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้นักข่าวช่องดังบุกงานกวนข้าวทิพย์นะคะ โนน สองช่องแล้วนะคะ แต่ช่องแรกที่มานี่ทำคลิปไม่ทัน ยาก ทำช่วงนั้นทำงานอยู่ ขออนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ